เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็สบายดี FC ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ ทั้งผู้อยู่ไกลและอยู่ไกล และก็ทั้งผู้ขี้ไล่และผู้งามเด้อพี่น้องและก็ทั้งผู้สูงผู้ต่ำพร้อมมื้อนี้ ได้มีโอกาสบ่ได้เข้าป่า มาเล่นเฮือนพันสีเพราะว่าพันสีโทรหา
เปิดดังก่อนเนี่ย
มื้อนี้เพิ่นมีเป็ดตัวนึงเพิ่นว่าสู่กินมื้อนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าป่าพักผ่อนเมื่อเพิ่นเราเจ็บหัวเข่า พูดบ่ชี้บ่เปิดก็ยิ้มเปิ้ย
สบายดี
เป็นได้ว่าโทรว่ามันแม่เตือนกินเป็ดเขาก็รีบออกมาแล้วแหละ
ว้ายบ่เหลือกินคือมาไว้แท้
มดทอนั่น
ยังเป่า
โพูนพี่น้องเอ้ยคนดัง
เอาสปริงเป็ด
โอ้ค่อยนี่คนดังเลยคนเด้
คนดังเห็นบ่
แม่นแล้วคนเด้ดังไพ่
บ่เปิดคนบ้านป่าบ่แม่นเนาะ
คนหากิน
บ่แม่นว่ากิน
ป้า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 
นี่มันก็ มีเป็ดดอกอยู่ในให้เบิ่งได้แต่ว่า
เออเบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งได้
เบิ่งติจังหน่อยว่า
มา
เดี๋ยวมาบุ้ยเป็ด
น้องเกาะน้องเกินนะ
เอานี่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 
ฮะให้เบิ่งหน่อยหนึงก็พอเบิ่งหางมัน ให้เบิ่งหางกับตีนมันก็พอ ข่อยฮู้แล้วว่าเป็ดว่ายัง ใช้ตีนเด้
นะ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 
โอ้ใช้ตีนมันเด้ตีนเป็ดมันตีนมัน โอ
พอใจแล้วที่สำนี่เนี่ย
้ คันเฮ็ดเนี่ยนี่
เออ
มันต้องกันตีนเป็ดเด้อคันว่าตีนเมียบ่แม่นดอกแนวนี่ <laughs> เนาะ
แมน
เอ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสัตว์วันดีอีกมื้อนึงเพราะว่าเฮามากินกันพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่เจ็บบ่ไข้เฮากินได้แต่ว่าเจ็บไข้แล้วยอมเด้อกินประเภทนี้ เอาจะเป็นแล้วเนาะ
แมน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 ้
โอ ดังเพื่อนดังไผ อันนี้เด้อพี่น้องหลายๆคนถามมาว่าเฮือนเบาสีบ่คือใหญ่แต่ที่จริงบ่แม่นมันเป็นหอพักเรามาอยู่เราก็อยู่ปุ้นบ่บ่สี
เฮือนมาปึ๊บเฮือนมาปึ๊บ
บ่ถ้าแม่นเฮือนเฮานี่ สุดยอดเลยซำนี้เลยถ้าแม่นเฮือน
อันนี้ได้
แท้จริงเราบ่แม่นเฮือนบ่ชีบ่ชีเสาเฮือนบ่ปึ๊บนี่เฮือน
เฮาแต่มันบ่แม่น
อันนี้ได้
บ่ปึ๊บนี่เออ
บ่ได้ขี้โม้ติ
โอ้ขี่คนโม่แล้ว
ก็หยอกได้พี่น้องมันเป็นหอพักเพิ่นนี่ก็ได้ มาอยู่นำเมีย บ่ตีเพิ่นดอกเนาะคนเฮาอยู่ไสก็อยู่ได้ถ้าว่าใจบ่คับแคบ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นถ้าใจคับแคบ
หนึ่งบ่ติดหนี้
สอง
สองอย่าตีหัวคนพ่อ
แม่นแม่นแม่น
สะโบเลี้ยวเด้อมาหนึ่งสะโบ ลกกันลก ป้อนกันลกกันโดน
ผักบัวหอม
โอ้หอมบ่ ผักบัวหัวหอมหอมเนาะ ผมชิ้นเลยมาเพิ่มผมใส่กระเป๋าเลยนะ
นั้น คนมา
บ่เป็ดกระเป๋าชิ้นนี้นะกระเป๋าชิ้นนี้เลยนะ
ดีวะ
เอาไว้
จะฟังเพลงจักบาทเด้หนึ่งกระบวนท่าหนึ่งบทเพลงเคาะห้องให้ฟังได้ปะ
ไม่มีเพลงครับ เอาที่เจ้าที่จะบาทก็จะพังกัน
โอเค
เนาะ
หิวกระเป๋าเนี่ยมาซื้อมาหิวกระเป๋า
โอ้มากเลยตัวนี้นะเจ้าผู้เป็นห้องมันรู้
โอเคครับ
คนรักจากลาวอ่ะ
ฮะ
เกษมคมสัน
บ่ได้
เราได้หิวเปล่า
โอ้ย
อยู่กระเป๋ากันนั่นนี่เลย
หิวกระเป๋า
โอ้ อย่า
เตะ
อย่า
เตะ เตะปากจะว่าเนาะ
น้องใส่เสื้อลาย ใส่ไหลจึงนอสมยง จมูกน้องนางก็โด่ง
อาคม
คิ้วโค้งเหมือนวงลูกเกี้ยว
คันใส่เสื้อดำมันเป็นได้ปะเนี่ย
อะไรก็นั่นแต่ว่า
ใส่เสื้อลายนะ
หักสาวเสือดาว
คือหักขนาดคันเสื้อลายเนี่ยปุ๊บเลย
ถ้าบอกทาแค่ไล่เลย
ก็ได้ความรักสงสาร
เอาแค่ไล่ โอ้ลกอันนี้เดี๋ยวปะ เอาลกทาน้ำมอดแล้วทางนี้ ไป
ลกฟ้า
ลกทากับทาลก ต่างกันเลยเนาะ
ข่าวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโอ้สีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะโอ้ย มันเกิด ให้พี่มาตามหาจนทั่วไปพบสภาพทุนหัวขายตัวมั่วทราย นี่ว่า
นี่ว่า โอ้เป็นเพลงนี้
โอ้ สิลือแฟนเรา สีเป็นหาบ่เมา เอาลงเลยโอ้ยมาลายก่อน เอาลบไป
จากเป็กคือสิกว่านี่เนาะ
โอ้บ่ว่าผม
ลนๆนะเห็นกันเท่าหนึ่ง
ที่อยู่โดนเห็นกันทีหนึ่งก็ได้
นี่นะเอาลนๆเห็นกันเอาไปในหมู่บ้านก็เห็นกันมัน
บ่ต้องดนดนเลยเห็นกันเที่ยหนึ่งยังตกตาลึงว่างามแท้งามแท้ ก่อนนั้นทั้งดำทั้งแล ก่อนนั้นทั้งดำทั้งแลบัดนี้ยังใครแน่
น้ำทางแน่เดี๋ยวนี้ใครเด้ ลำผือปือ
ดำกว่าเก่า
ลำผือปือกับลำอะไร
แล้วก็เพิ่นไปเลย เดี๋ยวสุดขอบฟ้าบ่เห็นหน้าน้องมาเคียงไกล เข้ารถไฟ นานปีที่น้องจากไป ดวงใจอ้ายสุดขัดสน
เฮาได้สอนเนาะเฮาเป็นผู้สอนเหรอ
เปิดเลยอ้ายคอยน้องอยู่ฟ้าตู้
เออ
จิตใจ
ด้วยใจสุดแสนกังวล
สุดแสนกังวล
จากบ้านไปหลายปีผ่านพ้นโทเอ้ยหน้ามนปันใด
เมื่อไรจะ
จะมา
มาอะ
เจ้า บ่เมื่ออันอาสิถามจากใจเมื่อเขาไปป่าสามคนเดี๋ยวจะลงมากลางคืนนะว่าผู้สาวหน่อยโทรหาเขาบ่แม่นบ่เขาถามข่อยหลายๆแต่เขาว่าผู้สาวโทรหาเรา
เออเห็นเขาถามเฮาอยู่เลย
แม่นบ่
แต่ว่าบ่แม่น
ไผซั่น
ไปมีเวียกอยู่เฮือน
เออ พอเราเห็นเขาบอกว่าเขาเจ้าบ่ลงมื้อนี้แหละเขาสิไปนำผู้ใหม่เลิกกันเจ้าบ่อยู่บ่ได้เจ้ารถล่มบ่อนหนึงจะลงไปเนาะบ่เบิ่ง
เลิกกัน บ่เจ้าเห็นว่าคนลดลง
ตาย เห็นแหละตอนอย่างเขาเฮ็ด
เออ บ่ว่าซะ
คอยบ่ช่วย
บ่แม่นถ้าว่า
ข่อยก็บ่ซอยข่อยเห็นกันข่อยบ่ซอย
เห็น
อันน่ะ
ห้องข่อยซอยข่อยบ่ซอย
คันว่านักแท้ก็สิช่วยอยู่เดี๋ยวธรรมดาอันในใจเราคิดอยู่ลุ่มผู้สาวหน่อยก็
สิซอยอยู่เนาะ
บอกว่าถ้าผู้สาวน้อยมีผู้สาวน้อยขนาดนั้นบ่ไปซ้ำว่าหั่นนี่
มันนั่นบ่
แม่น
บ้าคือคอยนี่คนปะคนลอยมือกลางคืนนะ
โอ้เอาบ่ไปตั้งแต่แรกเลย
คือว่าและพี่น้องมันเฮาไปป่า3คน พอดีเพิ่นลงมาก่อนจักสิเมียโทรหรือว่าผู้สาวน้อยโทรเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอก เพิ่นหาก็มาเฉลยมื้อนี้ เมียโทรก็มีส่วนผู้สาวแน่ถ้าว่าเพิ่นบ่ลงมากะ
มีเพื่อนเมีย
ถ้าว่าเพิ่นบ่มากับผู้สาวไปนำผู้อื่นเพิ่นก็เลยจำเป็น เฮาก็เอ้าให้น้องนุ่งลงไปซะเฮาก็บ่อยากคิดดอกภายนั้นเฮาก็มักคือกันพี่น้องเอ้ยไปเป็นผู้สาวนี่บ่ตีเราดอก เนาะ
จ้ะ
ถ้าบ่มักก็โยนให้บ่เพิ่นบ่ได้สิเอาเองดอก
เออ บ่เรือเนาะ
บ่เหลือ
หัวท่าดีแล้วบ่ปืบเลย ท่าพี่เจ้าท่าหัวเจ้าแล้วท่าหัวเป็ดนะ โอ้ไผบ่สิโทษผู้สาวหน่อยบ่บ่สิ
โอ้สาวน้อยบ่ฮับเนี่ย
ฮะ โอ้เจ้านี่ โอ้ย ขันแตกตัวนี้ก็แล้วแล้วบ่สิเอ้ย
โอ้บ่ได้แต่สิอ๋อน่ะนั่นๆๆๆ
ป๊า ด ขันแตกนี่ก็บ่กินน้ำเจ้าเด้อ
โอ้ยแล้วๆๆๆ
บ่กินน้ำเจ้าได
อืม
เอโก้
หมดเท่านั้นวีท่าหัวหัวท่าวีน
ถ้าหัวเป็ดมันถ้าหัวนั่นบ่แม่นเด้
อ่า อืม อย่างบางคนว่าท่าหัวมันได้นี่
ตัว ฮะ ถ้าหัวมัน
บางคนว่า
โอ้ยก็สุดยอดแล้วได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ่เปิบแล้วบ่กินบ่เปิบบ่เราบ่มักแล้วบ่เปิบบ่คือก็ได้
นี่เด้เปิบ หัวจันว่า
เราตั้งบ่เราบ่กินข่อยฮู้ข่อยเบิ่งเขาเบิ่งเขาเราฮู้เบิ่งเรา พอทาบีเราบ่กินบ่คือ
เนาะ อืม
เราแห้งเราจะกิน
เออแม่นแม่นแม่น
กินใครสิกินบ่
กินบ่ นั่นวะ นี่ได้สับเนาะ บ่เปิบเนาะ บ่เปิบเอ้ย อ๋อตัวบ่เปิบสุดใจแล้วเนี่ย เป็นลาบแล้วตัวบ่เปิบเอ้ยสำเนียงก็โอเคลาบสามคน นี่ซอยเห็ดลาบสำเนียงก็โอเค ซอยเขาเลยพี่น้องแต่เขาสิแบ่งมาใช้ตัวนี้หนึ่งบอกให้ว่ากันเด้อตัวเดี๋ยวพอเช็ดชกเล็กพี่น้องโอ้ยนี่บ่เอาหลายดอก โอ้อันนี้ก็แล้วแล้ว
โอ้ผมเป็นพูดไปจากเฟซนี่
<laughs> ดมมึงดู
ปึ๊บลงมาปึ๊บ
จะลงก่อนนั้น
ใส่ลายนั่นเพชรได้ใส่ลายอะไรได้ หน่อยบ่เปิดบ่กินน้ำยากได้
อืม
เป็นว่าเขาบ่ใส่ลายได้เขาเจ็บหัวเข่าเนาะ
อืมเอาแล้วแต่
พ่อทำเนี่ยเขาเจ็บหัวเข่าเลยนะ ไปบ่ไหวเลยบ่ไหวเลย อ๋อใส่น้ำบ่หลาย
อ่า
ลายบ่เปิดสิบ่กินน้ำจะหน่อยฮะ
ลาบเป็ด
ก้อยเป็ด
ก้อยเป็ดวะ
เขาสิบอกให้เจ้าเอา
คือสิกินกับข้าวใดอยู่ตรงนอก ไปลองซิมดูเลย
เยี่ยมแล้วเนี่ย
ผู้เฮ็ดต้องซิมก่อนเด้ แต่คือเฮากินเหล้ากินเบียร์กับผู้
ขออนุญาตเด้อบ่ซีเด้อโอ้ยน้อยหนึงจะเขาสิหาย
เอาเลยเอาเลย
ของดีไม่น้อย
ว่าอยากเขาหายเด้
หายดีเลยเดือนเดียว กินหมด
อืม ซ้ำฟังเพลงโดด
สุดยอด บาดนี้เขาปรุงลาบตัวนี้แล้วลาบสุกเขาสิไปเฮ็ดซกเล็กต้องเบิ่งพี่น้องซกเล็กนี่ แต่เลือดเป็ดก็บ่ได้แล้วน้อยหนึ่งเลือดเป็ดก็ได้บ่สีกินกันบ่นี่
บ่บ่บ่
แต่ว่าต้องปรุงแล้วยังตัวนี้อีกนี่
บ่บ่เหลือ
บ่เลือบ่
บ่เหลือ
นี่เห็นบ่ มีเลือดนำหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้ว่ากันโอ้ยนี่นะนี่
เลือดได้ตัวนี้ เล็ก
นี่ เบิ่ง ใส่ละเกลือเป็นนัว อืม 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 สุกเล็กบ่สิกินบ่สุกเล็กบ่
บ่บ่บ่
หืม
บ่เหลือ
บ่กินบ่
บ่เหลือ
สิปรุงตัวนี้สุกเล็กตัวนี้ ละลายบ่ได้ดอกเบิ่งน้ำต้มเด้อเบิ่งน้ำต้มเด้อ
จ้า
เฮามีน้ำเฮาใส่เกลือน้ำปลาก่อนแล้วเฮาบ่กล้าใส่อีกเกลือหลังเห็นบ่ ปลาตัวเดือดได้นะ โอ้ยใส่เด้อสองอย่างเข้ามาหนึ่งนี่ ตัวนี้เอาบวงเอาตัวนี้ได้บัดนี้ เป็นให้พวกเขากินขี้มือเขาจะบ่มักเนาะ
บ่บ่บ่กินมาลมเนาะ
ต่างรถแดงแล้วเนาะสุกเล็กเนาะ
ฮะ โอ้แล้วก็ช่างว่าโอ้ กระเจิดมีของแท้ได้เด้อเปิด
ต่างแล้วเนาะ
นี่ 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 นี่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  โอ้ย เบิ่งเอาไว้เสียงมากันเด้อดิบหนึ่ง เลือด สุกเล็กเป็ดกับปลามันต่างกันนะดิบคือกัน เป็ดเนี่ยลายเถื่อนบ่กินใช้แล้วบ่เสียเย็นไหมสิแหละ
เอาได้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 
หืม
เราไว้เสียเบียไว้ขาดขออนุญาตนำจอกหนึง
ตัวนี้มันจะเป็นน้ำเป็นที่ใช้ แต่กินอันนึงเนาะ
แม่นแม่นแม่นกินบ่ได้แล้วตัวนี้นะน้อยหนึง
น้อยเดียวจะน้อยว่าโอ้พานเติ่งเนี่ย มักเรามักเอาก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเบียร์เจ้าหรอบ่ เจ้ามีเบียร์บ่ เจ้าเบียร์บ่
โอ้ยอยากมาเดือดพี่น้องเอ้ย โอ้เอาคาเลยซะ เอาคาเลยตัวนี้
อย่างนี้เลยวะ
ตัวนี้ ก่อนเนาะยานว่า นี่ผู้อยากนำ สุกเริ่มขึ้นหน่อยเนาะ
ก็ได้แล้วเขาก็มันให้มันตายแล้ว
เขามาถามว่าเอ้าไม่ยังบ่เห็นขาหนึ่งจักแล้ว
นี่
เห็นมันดีดไปดีดมาจัก
เห็นบ่ล่ะนี่กระดุดมันก็สุดยอดนะกระดุด แต่ว่าพี่น้องเว้ยเขาว่าไพ่ว่ากินกระดุดเป็ดกระดุดไก่นี่มาอยู่น้ำหลังเขาเฮ้ยอยู่กับอยู่น้ำทองแฉะ
ฮะ โดยโดยโดย มันยัง
เขาก็เจ้าจะพ่ออยู่น้องจะหน่อย เจ้าแน่ป่ะเลย ไปแม่มาหาบอกหน่อยแม่
ถ้าเจ้าได้ปวดก่อนเป็นยังไง
ยังระวังไหน
อย่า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 
ห่วยนั่นนะกันว่าหาบวกหน่อย
อย่า บวงน้อยบ่มีเนาะ
เป็นคน นี่เราได้เขาบอกความจริงนี่ นี่ก็เฮ็ดนี่ก็จีเป็นเรื่องไอ้พี่น้องไอ้นี่พวกเนี่ยยาและมันหน่อยของน้อย เราจะซื้อดอกแต่จริงมันกินคำใหญ่หรอก ไปได้มาเปิดบริอาหารถึกปากอยู่บ่
สุดยอด
นั่น จะได้ว่าโอ้ซื้อของมาแต่เฮือนเลยบ่นี่
แมน
ดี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 
ที่คานกินข้าวเทินบ่สีเมียเราเสียหาย
เนาะ
เราได้จะนักไอ้เมียเราทำอีก ลำบาก
เอาจะกินก่อน
โอ้มีเพชรกลับมาเชียว
อย่าชนน้ำเพชรนะ
เพชรกลับ
เพชรครับ
มีแต่บักเพชรแห่วก็บักเพชรสะดอง เรื่องบักเพชรเนาะ
เพชรกลับเนาะ
โอ้
ทำไมเมียเป้าอย่างแกถึงมีดีกว่าฉัน
เห็นดีบ่ที เห็นดีอยู่บ่
โอ้
อย่าแคนคอเด้อ
มันแค่แล้วเห็นว่ากัน
ได้ข่าวกินดีอยู่ดีเขามีลาบเฉยๆ
จะบอกกินจะก็ให้เขาบอกแม่นบ่
แม่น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 
บ่ให้กินเจ้าเชียงหายคอยมันแต่ว่า
เจ้าเคยเอามึงดู
เอามาพี่น้องมากินข้าวแลกนำกันเฮ็ดตั้งแต่3 โมงแรกหรือว่า 15 นาฬิกาจนฮอด16 17พุ่นละ เอาก่อน กินข้าวแลกมันนะ
คำนี้ว่าเนาะ จะว่ากันเด้อว่ามากินดิบกินแรงแต่ว่า อันน่ะอาหารทางเฮาเนี่ยแต่ว่า ตอนนี้หลายคนนิยม อืม
โอ้ ได้แล้ว
ยอด
เรื่องบวงบ่
มา อืม เอาน้ำสักเปล่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เรื่องต้มเป็ดต้มไก่เนี่ยคอยมักหรือตอน คันว่าโอเลี้ยงมักน้ำ ขออนุญาตบวงใหญ่เด้อ โอ้ย
อืม
ป้าบวงเอาบวงตัวนี้แหละ ก็เดินเข้าชีวะว่าคนชมร่วม
แต่มันสิหมดไป
โอ้ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนเรื่องมันหัวใจนะ
เอาหัวใจเข้าไปจะดึง
โอ้ธรรมดา
หัวใจเลย
ทรงเด้อ
ธรรมดาเขาปัดเนาะหัวใจมันนี่เนาะ
จะดึงทรงเด้อ
นี่แหละก็ไม่น้องก็ว่าต้มไก่นี่เฮานี่มักเรียตอน ก็ว่าโอเลี้ยงกับเพ่นี่เรื่องน้ำมันสุดยอดตอนมันหายเลยบ่ปืบเนาะเอาบ่แล้ว
<laughs> โอ้ย
เนื้อ ตอนโอเลี้ยงตอนกับเพ่นมไม่ได้ยังเกี่ยวป่ะน้ำก้อนเนี่ย
อันนี้ก็ <laughs>
น้องมาสิ
แม่นมัน
น้ำ
มาแม่กินข้าวนำกันแม่
เบิ้งมาเด้อชาวแม่มาเด้อ
มา
เบิ้ง เห็นกันก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ดึกๆเดาๆเดาๆคงเดือก
อืม
มาเขาอยู่กับเวียดนามบ่ใกล้พี่น้อง
อืม
รักใต้เวียดนามฉันบอกไพ่แจ่มฉันเถอะเวียดนามนะ โอ้
อืม
ชุดแจงตา
ไอ้ตรงนี้บอกชาวเวียดเขาเข้าไปยังเนี่ย Xin chào với anh đến nhau với anh thịt con ngàn
เรื่องก่อนงานเป็ด
con ngàn แปลว่าเป็ด
ภาษาอังกฤษป่ะโอ้ลาเป็ดเนี่ย ลาเป็ดต้มเป็ด ภาษาอังกฤษนะ ภาษาลาวอ่ะ ก้อยเป็ดต้มเป็ดจกเล็กภาษาลาวอ่ะ โอ้ย
สร้างเป็นเนาะ
โอ้ย ไม่ก้อยเป็ดเนี่ย ต้มเป็ดภาษาอังกฤษ
เจ้า
อ้าวมื้อนี้ก็มีซาวโมเม่แน่มากินข้าวนำมื้อนี้
แม่นแหละ
เพิ่นก็ถึกใจแล้วเว้า ก้อยเป็ดเว้าเลือดอันซกเล็กมาต้มเอ้า
ก่อยเป็ดใกล้ๆหมดแล้วเนาะ
กิน
สามีมักได้กินตัวนี้เดี๋ยวเพื่อนเรากินสุกร
โอ้ย ไผบ่มักช่างเว้า
คนโซ่เท่านั้นแหละที่บอกกินเนาะคนโซ่แล้ว
กินบ่ได้
บ่แม่นคนที่บ่มักคนที่คนสบาย
มื้อนี้เนาะพี่น้องจักเป็นไดมื้อนี้คือสิเข้าใจกันในนุ่งเสื้อสีเดียวกันเลย
สีดำคือกันเลยเนาะ สมนัตกัน
ดูว่า
แต่เฮานี่แหละเบิ่มเนาะ
เอ้ย
แต่เฮานี่บ่มีคู่
อย่าวิชาเขาฉะนั้นมันก็มีเอง
ตาย อยู่เฮือนเมียก็บ่มี
โอ้ย อ้าว
เมียยังทุกข์ อยู่ธนาคารเงินอายก็หมด อยู่ในบัญชีเงินอายก็หมด
สั่งว่าวเท่าเลยเนาะ
ไปกวดเบิ่งก็หมดอะไร อ้าว บ่หยอกบ่ม่วนเด้อพี่น้องเด้อจะน้อยว่าเมาเหล้าเมาเบียร์บ่แม่น
ไปแล้วเลย
คนเฮาตอนยังแข็งแรงก็หยอกม่วนก่อน บัดตายไปก็ถือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไปฟัง
เนาะ
เจ้าเชียวไปจูดแล้วเจ้าไป
นั่น
โอ้มีผักแซ่บๆ
พังเจ้านะ ไว้แต่
อย่ามัน
จูเด้อฟังก็แล้วแต่เฮาตายแล้วมันฮู้
จูดมันห้อนได้พังนี่มันสบายมันเย็น
รุ่นอ้ายเนี่ยใจบ่ขาดบ่ตายดอกบ่ขึ้นให้จอยก็ได้ อย่าไปพันกลางเว้นก็ได้ โอ้นั่นน่ะก็ยังอีกเนาะ ยังบ่ทันพหัสอยู่นะฮะ
อืมไกลแล้ว
อ้าว
เราซีมึงจัดการ
แล้วปลาบ่สียังเลยแต่ว่าจงตอนให้ข่อยนี่ข่อยมักได้คือนี่
น้ำเซ่เด้อสิหมดย้อนก่อน
โอ้คักไปกินเป็ดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ยิ้มเปื่อยบ่คักแล้วว่าเมียมานั่งไก่โอ้โห
แม่นภรรเมียปานางไก่แม่นภรรยาเด้อ
นี่ก็มีซาโบได้มากินน้ำพี่น้องป้า
โดยเราส่งให้เลาแล้วเลาก็สิว่าลมนำกันน่ะติ
จะใช้มารถล่มเศร้าหรือบ่ จะใช้มารถจะล่มมา
ใส่เป็นเปียวใส่ในรถลมนี่
ไปแปลบ่ได้ฮะ
อืม
เนาะ แต่ไหนขับรถบ่เบิ่งเนาะ
รถล่มหรือรถล่มรถเนี่ย
ผมบ่าวไทยก็ถามมาเลยไอ้เติงไปแน่ไปไทยแน่จักเทื่อจักใดเพิ่นว่า
เออ
ได้ก็เพชรเจ้าลืมเลย
โบว์ลิ่ง
โบลิ่งโบลิ่งเนาะภาษาไทย
แม่น
โอ้ เพิ่นก็ไปกินลาบเป็ดนั่นพี่น้องเลยเพิ่นว่าเพิ่นก็ยิ้มเป้ยยิ้มหวานนะพี่น้องเนาะ เอาลองมึงดู น่ามันมาละ เพิ่นเคินเพิ่นเคินพี่น้องเคินน้อยนึง
หน่อยแล้วปมือจนสิขาด
มักวะ
โอ้บ่ว่าสิ
อ่ะ
ก็เจ้าสิบ่กินกระดุดเด็กว่าอยากไปนำหลังบ่ ฮะ อยากไปนำหลังมันบ่
บางคนเขาเสือดังนั้นบางคนน่ะ
คอยเจ้ากินคอยกินก็ได้กระโดดเจ้าไปก่อนโลดทางหนามีทางต่อเด้
เพื่อห่างแตนพอ
แตนพร้อม นี่พี่น้องเขาว่าถ้าผู้ใดกินนั่นกระดุดเลยสิจะอยู่น้ำกรดอยู่น้ำลังหมู่ก็สิลองเบิ่ง ถ้าว่าอยู่น้ำลังก็พออยู่พี่น้องเพราะว่าทั้งเฮาสิไปมีทางต่อต่อคุมบ่หรือว่าเสือถึกเจ็บไปง่ายซะ กินมันกระดุด
อืม